สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำหมกเห็ด เอ้ย หมกหม้อนะคะ หมกเห็ดใส่หม้อ แล้วก็ใส่เนื้อหมูค่ะ เรามาดูว่าเรามี ไอ เครื่องปรุงและอุปกรณ์การทำอะไรบ้าง ไปชมกันเลย แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูแล้วก็ เห็ดไอ้นี่นะ เห็ดเนี่ย เห็ดอันเล็กๆ แล้วก็มีหมู พริกแกงเราตำไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่เครื่องแกงลงไป แล้วเราก็ใส่หมูลงไป แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะคะ อันนี้สูตรดัดแปลงเอง หมกหม้อใส่หมูไปด้วย เห็ดเยอะไปปะเนี่ย เราก็ได้ใส่ เครื่องปรุงลงไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ เราก็คนให้มันเข้ากัน ไม่รู้จะเป็นยังไง <laughs> ไม่ทำกินได้เปล่า คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเอา ผัก อ่ะใส่ผัก แล้วเราก็จะปิดฝา นี่ค่ะ ใส่ผัก ใบแมงลัก ผักอีตู <laughs> นี่ แล้วเราก็จะปิดฝา ปิดฝาเลย รอชมกันนะครับ พอได้สักพักเราก็มาเปิด โอ้โห เนี่ย หมกหม้อเห็ดใส่หมู หมกเห็ดใส่หม้อ ใส่หมู <laughs> ครั้งแรกในการทำ เราไปกินกันเลย เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ นี่